สีเทาไม่ฟอกไม่ได้นะคะ ใครบอกว่าอยากทำเทาแต่ไม่ฟอกทำได้ไหม ก็ทำได้ไง แต่ว่าสีไม่ออกไงคะ วันนี้พี่แต่เนี่ยฟอกเราต้องฟอกให้ได้ระดับด้วย วันนี้พี่แต่ใช้ผงฟอกต้องสองตัวเลย รอบแรกสองรอบแรกพี่แต่ใช้กระปุกนี้นะคะ เป็นฟอกโกล รอบนี้คือรอบที่3ใช้ ผงฟอกดีว่านะคะ เพราะว่า ดีว่าช่วยถนอมเส้นผมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะให้สีขาวได้มาก แต่อันนี้มันออกเร็วมันออกฤทธิ์เร็ว ก็เลยใช้2ตัวอย่าลืมนะคะการฟอกใส่ผงมิกไปด้วย ดูเส้นผมนะคะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ เส้นผมเขาก็ยังจะเป็นความเป็นเส้นอยู่ จะไม่มีการขาดการยุ่ยนะคะ การฟอกต้องฟอกแบบ คือมือเราให้ละเอียดนะคะ ทำให้ทั่วๆช่ำๆทุกเส้น สีเดี๋ยวมันขาว มันขาวมันก็จะได้ขาวทุกเส้นและพื้นมันจะได้เท่ากัน เวลาลงเทาไปมันจะได้ไม่กระด่างกระดำนะคะ ไปทั่วๆนะคะ ดูสิคะ เส้นผม ดูสิ ขาวพอใจยัง แต่ความขาวเนี้ยใครๆฟอกเวลาฟอกก็อาจจะขาวได้ แต่หลักสำคัญนะคะ เวลาฟอกต้องให้เส้นผมยังคงความเป็นเส้นและก็ ยังคงความเป็นแข็งแรงไม่แห้งเสียนะจ๊ะ นี่คือการฟอกที่สำคัญนะคะของพี่แต่ ดูนะคะดูนะคะ ทุกเส้นยังต้องคงความ แข็งแรงยังต้องคงความเป็นเส้น ไม่ฝอย ไม่ฟู ไม่แห้ง ไม่เสีย อันนี้คือประเด็นหลักของการฟอกผม และโคนนะซูมเข้ามาที่โคนค่ะ โคนผมนี้เห็นไหมคะ เวลาฟอกกี่รอบลูกค้าก็จะได้ไม่แสบหนังหัวไงคะ เราต้องฟอกโดยการ ชิดโคนแต่ไม่ติดหนังหัว คำว่าชิดโคนแต่ไม่ติดหนังหัว คงเข้าใจนะคะ ชิดก็คือแค่ชิด แต่ไม่ต้องไปขยี้ถึงหนังหัวเขา นั่นแหละคือการฟอกที่ถูกต้องเนาะหลีกเลี่ยงการแสบ ถามว่าเอ้ยมีไหมผงฟอกไม่แสบไม่มีค่ะ ถ้าเธอฟอกเป็นนะคือมันไม่แสบเพราะมันไม่โดนหนังหัวไงคะไอ้ที่แสบแสบกันที่หนังหัวนะคะ ไม่ได้แสบที่เส้นผมเนาะ ดูสิคะว่าเราได้ความขาวพอยัง ครั้งนี้ที่พี่แต่ฟอก คือรอบที่4นะ โอเคนะคะ ตามนี้ค่ะ ต่อกัน
ไม่เอา
โอ้ยลูกฉันเหมือนคนแก่เลย เตรียมลงสี เทาจริงเทาจังเทาเทาสวยๆนะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะว่าจะเอาเทาทางไหนโทนไหนนะคะ พี่แต่จัดให้